สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงภู่หรือว่าแกงสับปะรดหอยแมลงภู่ครับทำได้ไม่ยากเลยครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับวัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นพริกแกงครับผมใช้พริกแกงกลางหรือพริกแกงเผ็ดนะครับแล้วก็ตามด้วยกะทินะครับก็จะมีหัวกะทิแล้วก็หางกะทิ ต่อไปก็จะเป็นพริกที่เราจะใช้โรยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกชี้ฟ้าสีส้มนะครับแล้วก็พริกแดงจินดาสีแดงแล้วก็ใบมะกรูดนะครับก็ใช้อยู่ที่4ใบนะครับก็ฉีกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยหอยแมลงภู่ครับอันนี้ก็แกะออกจากเปลือกแล้วก็ตัดขนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นสับปะรดครับแล้วก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลยอันดับแรกเราก็จะใส่เป็นหัวกะทิแล้วก็หางกะทิลงไปได้เลยครับหางกะทิเรายังไม่ต้องใส่หมดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอให้น้ำกะทิของเราอุ่นขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ในส่วนของพริกแกงครับพริกแกงวันนี้ผมใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับหรือว่าพริกแกงกลางก็ใช้อยู่ที่ประมาณ2ขีดนะครับ เมนูแกงคั่วสับปะรดก็จะไม่ได้เคี่ยวจนกะทิแตกมันนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาใส่สับปะรดกันครับ พริกแกงละลายเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยสับปะรดเลยครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะต้องต้มสับปะรดกับกะทินะครับ5นาทีนะครับพอครบ5นาทีเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรุงรสชาติครับทำไมถึงต้องต้มนานนะครับเพราะว่าเราจะต้องต้มให้มันมีความเปรี้ยวออกมานะครับความเปรี้ยวจากสับปะรดนะครับเพื่อนๆครบ5นาทีเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสชาติเลยเราก็จะใส่เป็นน้ำปลาลงไปแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับหรือว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้จากนั้นเราก็ชิมนะครับให้มันมีความ เปรี้ยวหวานนะครับเปรี้ยวจาก สับปะรดแล้วก็มันมีความหวานนิดนึงนะครับเพิ่มความกลมกล่อม จากน้ำตาลนะครับแล้วก็ตามด้วย น้ำปลาเพิ่มความหอมความนัวนะครับจากน้ำปลาใครอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลยนะครับปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่เป็นหอยแมลงภู่ลงไปครับ ต้มต่ออีกสักประมาณ2นาทีเพื่อให้รสชาติเข้าที่แล้วก็ลงตัวนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่พริกที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ นะครับขั้นตอนนี้ก็ใส่พริกแล้วก็ใบมะกรูดลงไปได้เลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกแดงจินดานะครับหรือว่าใครมีพริกชี้ฟ้านะครับก็ใช้พริกชี้ฟ้าได้เลยนะครับสีแดงเนาะนะครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะครับใส่พริกใบมะกรูดลงไปเรียบร้อยแล้วพอได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ สัก1นาทีก็ได้นะครับต้มต่อสัก1นาทีแล้วก็ปิดแก๊สเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู แกงสับปะรดหอยแมลงภู่นะครับ หรือว่าแกงคั่วหอยแมลงภู่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆครับเพื่อนๆ กะทิมีความหอมละมุนพริกแกงนะครับ รสชาติก็จะมีความเป็นเปรี้ยวหวานนะครับ อันนี้ก็จะไม่เปรี้ยวจนเกินไปแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะครับ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยนะครับ อันนี้ก็ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆครับเพื่อนๆ ใครชอบเมนูนี้กันบ้าง สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานนะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ